สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์ <laughs> มื้อนี้มาส่งมอบรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ ลูกค้าเซลอุ่ม <laughs> โอ้ วันที่ 2 นะครับ สิงหาคม 2567 นะครับ มาส่งมอบ DC-70G PRO นะครับ อยู่บ้านยาง ตำบลยางนะครับ <laughs> สวัสดีครับพี่ <laughs> อำเภอกันทรารมย์ <laughs> อยู่กันทรารมย์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ โอ้ มาตรฐานแฮง <laughs> มันขาก็กย่างใหญ่นะครับ <laughs> ซองต้นนี้เฮ็ดดีแฮงว่าซั่น ป้าเดชว่า ไป <laughs> โอ้ ทางมันแคบเลยครับ ทางมันแคบ เซลกามารถกระบะนะครับ กับเซลอุ่ม ทางเขามา โอ้ สุดยอดแฮงนะครับ เอ้า เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หม่องเอารถลงนะครับ อ่ะ นะครับ มาฮอดแล้ว
เขาบ่ได้
เขาบ่ได้ <laughs> อีพ่อเราเอาเฟืองมาปูให้ บ่ลมดอกพ่อ มันอาจสิเปื้อนติ
บ่ลมดอก
บ่เป็นหยัง
โอ้ย มันใหม่ๆ แต่มันขาวๆ นี่
เออ ใหม่ๆ มันขาวๆ นี่แม่เราว่า
มันงามเหลื่อมๆ
เราเอาเฟืองมาปูอย่างดี
เขาหวานเนาะ
ครับ เอาจอดกับพี่เลยบ่ครับพ่อ
แม่น
จอดไว้นี่
แต่ว่าเขาล้มบ่มันคือว่ามันสิล้ม ไปอยู่บนรถกับบอน
โอ้ หม่องจอดมันน่ะบ่
แม่น
บ่มีดอกครับ
ครับ เดี๋ยวรถลงแล้ว
มาเอาเงินแสนเงินล้าน
มาเอาเงินล้านแม่ เงินแสนบ่เอา บ้านยาง ตำบลยางนั่นนะพ่อเนาะ
แม่น
บ้านยาง ตำบลยาง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ รถหลายอยู่บ่ครับ อยู่บ้านเฮา มีแหน่อยู่
10 คันอยู่
โอ้ 10 คัน
คันใหญ่นี่สิมีอยู่สองคันแบบ
เดียวแต่น่าจะของกับลูกหลานก็
หลายแล้ว
หลายแล้ว 700 ไร่แล้ว
โอ้ หน้าหลาย หน้าหลาย 700 ไร่ว่าซั่นแล้ว
บ่ให้เราออกเลยนะ เรา
โอ้
ก็ได้แล้วเนาะ หลายปี
หลายปีแล้ว
จ้างผู้อื่นจนเขาเจ้ารวยไปหมด
โอ้ ก็เป็นเอาเบิดงวดแล้วเนาะ
บอกว่าเอาแต่
โอ้ เอ้ย ใครอยู่บ่ได้ดำเนาะครับ หรือดำอยู่บ่
บ่ บ่ บ่
โอ้ หว่านเอา
แล้ว หว่าน
หว่าน บ่ไหวแล้วเนาะบ่เนาะ หลายพะโลเนาะหน้าก็ได้
ก็เบิ่งแต่พูด
จะสวดพุ่นบ่ครับ
เถียงก็จนได้เฮ็ดสองเถียง
<laughs> จะได้เฮ็ดสองเถียงว่าซั่น โอ้ยหน้าอีพอเราหลาย
นี่แม่นเบิดพี่
โอ้ย งามพร้อมเนาะเขา
เฮ็ดงานสองเฮ็ดเบี้ยสองเท่า
เฮ็ดเวียกสองเท่า โอ้เก่งเก่งเก่ง
มูตาข่อยยังบ่เก่งเท่าลาวเด้ยังเฮ็ดบ่สูงเท่าลาวเด้
<laughs>
ข่อยสามเขาเมื่อวานจะข่อยได้ไปหาหมอแต่ว่าเราเซย
เสย
สองเท่า
โอ้แข็งแรง70กว่านะครับเนาะ
แม่น
โอ้
คือบางอย่างนั่นเราไปทำบุญดูแล้วพอเฒ่าข่อยได้เฒ่ากว่าแล้วว่าหลานไผ่กูเฒ่ากว่ากูแล้วว่าข่อย
<laughs> ร้านไผ่เท่ากว่า
เออหลานไผ่เฒ่ากว่าย่าเขาว่า วิดบ่บ่วิดบ่ บ่วิด บัดลูกเต้าเราก็ไปกรุงเทพมีแต่ผู้หญิงหาเงินมาให้ปีละ 3-4 แสน
โอ้ โอ้
ขายข้าวแล้วก็ได้แล้วนี่
ปีละ3-4 แสน
เรื่องที่เราเฮ็ดไว้นี่เลี้ยงกบเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังเบิด
เลี้ยงกบ โอ้
แล้วมันสิค่อยได้อันนี้อยู่สองเฒ่า
เราอยู่นี่เลยตัวนี้สองเท่า
แต่ว่ามีอยู่คำผานที่บอกได้รถนี่ น้องคอยดอก
<laughs> ดีแล้วครับดีแล้ว ได้รถกับเกี่ยวแต่หน้าเจ้าของกับแห้งแล้วเนาะพี่น้องอีก เกือบฮะ ถอดราคา <laughs> ถอดราคาออกว่าซั่น ครับคุณพ่อเป็นลูกค้าเก่าเกรด A พัดนะครับ พอดีมีพี่เพิ่นถามมาในช่อง YouTube เซลกานี่แหละว่าลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นั่นคือแนวใดนะครับ คำว่าลูกค้าเก่าก็คือเคยผ่อนเคยมีสินค้า คูโบต้านะครับบ่ว่าสิเพิ่งออกหรือออกไปโดนแล้วนะครับ เป็นลูกค้าเก่าเบิด <laughs> ที่นี่ลูกค้าเก่ามันสิมีเกรด A A A พัด ครับเกรด B เกรด C เกรด D นั่นแหละก็จะคือ เกรดซุ่มนี่ก็คือส่วนลดดอกเบี้ยนะครับ ก็เป็นเครดิตการส่งงวดของลูกค้าแต่ละคนนะครับส่งดีก็เป็นเกรด A จังซี่นะส่วนลดดอกเบี้ยก็สิหลายแน่ สิทธิพิเศษก็สิหลายขึ้นอย่างของคุณพ่อเพิ่นเป็นลูกค้าเกรด A พัด นะครับถ้าเอากรณีดาวเริ่มต้น 10% นะครับลูกค้าเกรด A กับ A พัดนี่เพิ่นเอิ้นลูกค้าเกรดนะครับ ดาว 10% ดาว 10% ก็ดาวอยู่ 113,000 นะครับ หักเงินซอยดาวแล้ว เดือนนี้ก็สิมีอยู่ลูกค้าเก่าก็สิ 65,000 <laughs> ครับ ที่เหลือก็ใส่เงินมือรับรถงวดก็สิตกถ้าเป็นลูกค้าเกรดนะครับลูกค้าเกรดจะอยู่ประมาณ 200,000 230,000 240,000นะครับบ่มีงวดย่อย นะครับบ่ได้ใส่คนค้ำเป็นลูกค้าชั้นดี <laughs> ติดเครื่องเสียงนะครับอยู่สองเท่าพอ <laughs>
เขานี่ละ
โอ้เกือบบิดเนาะหลังคาเนาะ
โอ้ยก็คิดว่าที่อยู่ไปอยู่ญี่ปุ่นมันก็ดีอยู่
พับลงมันก็สิบ่ว่ามันขึ้น
แต่ว่าก็สิบ่ค่าคือเก่าเพราะว่าเว้ยมันสิขึ้นปูนเนาะ
แม่นๆครับพ่อมันสิขึ้นปูนอีกเด้
ปูน โอ้ เดี๋ยวหาแพมาพกไว้แล้วแตะก่อน
ยกขึ้นอีกหน่อยนึง
เนาะยกแปหัวเสาเนาะ
ยก แม่นครับยกแปลหัวเสาตัวนี้ก็สร้างมันยับแต่ตัวนี้ทั้งรถจอดนี่ขึ้น ทั้งนี้บ่ต้องยก
แต่ยกไปหัวเสาอีกอยู่
ครับอีกนิดเดียวหลังคาพับได้อยู่
เออ
ครับหลังคายังพับ ครับครับแม่เดี๋ยวเอาของแถมเพิ่นอ้ายเพิ่นเอาของแถมมาอยู่ ท่านผู้ชมนะครับเพิ่นมาชม ยามนี้ก็สิ โป สิน้อยลงไปเรื่อยนะครับสำหรับรถเกี่ยวเขามันสิเข้าฤดูกาลนะครับแต่รถแทรกเตอร์ก็โปรก็ยังคงที่อยู่นะครับซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าคือเก่าฟรีดาวคือเก่านะครับ มาแล้วเสี่ยวอุ่มเอาของแถมสองรถพ่วงมาลงแล้ว
มา เขาไปนั่ง
<laughs> ครับพี่เดี๋ยวเอา
มาจากคนน่ะ
มาสามครับ
กินข้าวกินน้ำก่อน
<laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาของแถมลงซอยเพิ่นก่อนเด้บาทนี้นะครับ พอหอมปากหอมคอเดี๋ยวมือคุณพ่อเพิ่นเกี่ยว เซลกาสิมาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับสิมาแนะนำวิธีการ ใส่งานนะครับเกี่ยวแนวใด เดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ